ทำไมบางคนเริ่มจากศูนย์ แต่สำเร็จภายใน 3 ปี ในขณะที่บางคนใช้ทั้งชีวิต แต่ยังอยู่ที่เดิม คำตอบไม่ใช่เพราะพวกเขาเก่งกว่า ไม่ใช่เพราะโชคช่วย และไม่ใช่เพราะมีใครอุ้ม มันแค่เพราะพวกเขาคิดไม่เหมือนคุณ ฟังดูแรงใช่ไหม แต่นี่คือความจริงที่คนรวยไม่พูด และคนล้มเหลวไม่อยากฟัง คนที่เปลี่ยนชีวิตใน 3 ปี เขาไม่ได้เริ่มด้วยเงิน เขาเริ่มจากวิธีคิดที่คนธรรมดาไม่กล้าใช้ เขากล้าคิดในแบบที่คนรอบตัวหาว่าบ้า เขากล้าทำในสิ่งที่ยังไม่มีใครยอม และเขากล้าเงียบ เพื่อพัฒนาตัวเองในวันที่ยังไม่มีใครมองเห็น คนเหล่านี้ไม่ได้เร็วเพราะทางลัด แต่เขาไม่เสียเวลาวนอยู่ในกรอบความคิดแบบเดิมๆ แล้วคุณล่ะ ยังคิดแบบเดิมอยู่หรือเปล่า ถ้าวันนี้คุณยังคิดว่าฉันไม่มีทุน ฉันไม่เก่งพอ ฉันยังไม่มีเวลา งั้นคุณอาจกำลังฆ่าความสำเร็จของตัวเองด้วยคำพูดของคุณเอง อย่าลืมว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนชีวิตคุณได้เร็วเท่าความคิด เพราะทุกความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในโลกนี้ไม่ได้เริ่มจากเงิน ไม่ได้เริ่มจากโอกาส แต่มันเริ่มจากความคิดบางอย่างที่ต่างไปจากเดิม และถ้าคุณพร้อมจะฟัง วันนี้ผมจะบอก 5 วิธีคิดแบบนั้น วิธีคิดที่เปลี่ยนจากคนธรรมดาสู่เศรษฐีภายใน 3 ปี วิธีที่ 1 คนสำเร็จเขาไม่คิดแบบคนหาเงิน แต่คิดแบบเจ้าของธุรกิจ คนส่วนใหญ่ใช้เวลาเกือบทั้งชีวิตเพื่อหาเงิน แต่คนที่กลายเป็นเศรษฐีเร็ว เขาไม่ได้โฟกัสแค่หาเงิน เขาโฟกัสที่การเป็นเจ้าของเกม ต่างกันนิดเดียวแต่ผลลัพธ์ต่างกันทั้งชีวิต คนหาเงินคิดสั้น คนสร้างเงินคิดลึก คนหาเงินวิ่งหางาน หางาน หางาน คนสร้างเงินสร้างระบบ สร้างกระแสเงิน สร้างผลลัพธ์ระยะยาว คนหาเงินจะถามว่า เดือนนี้จะหาได้เท่าไหร่ แต่เจ้าของเงินจะถามว่า ฉันจะทำยังไงให้เงินทำงานให้ฉันไปตลอดชีวิต ลองฟังดีๆอีกครั้ง เพราะมันต่างกันที่ระดับของคำถามที่คุณกล้าถามตัวเอง ฟังให้ดีนะครับ การหาเงินไม่ผิด แต่ถ้าคุณคิดแบบลูกจ้างไปตลอด คุณจะไม่มีวันเข้าใจว่าทำไมคนบางคนหยุดทำงานแต่รายได้ยังวิ่งเข้ามาเรื่อยๆ ไม่ใช่เพราะเขาขี้เกียจ แต่เพราะเขาคิดแบบเจ้าของระบบ อย่าเป็นแค่คนทำงานเพื่อเงิน แต่ให้กลายเป็นคนที่ทำให้เงินทำงานให้คุณประโยคนี้คุณอาจเคยได้ยิน แต่น้อยคนที่เข้าใจมันจริง ๆ เจ้าของเงินเขาใช้เวลาในการสร้างความเข้าใจมากกว่าการทำให้เหนื่อย เขาไม่รีบ เขาไม่สเปะสปะ เขาไม่วางแผนแค่พรุ่งนี้ เขาวางแผนแบบคนที่จะไม่ต้องดิ้นรนเรื่องเงินอีกเลย รู้ไหมว่าคำพูดที่ฆ่าความสำเร็จคนมากที่สุดคืออะไร คือคำว่า เอาแค่พออยู่รอดก็พอ เรามันไม่ใช่คนแบบนั้นหรอก คิดเยอะเดี๋ยวเหนื่อยเปล่า นั่นแหละคือกับดักที่ผูกไว้แน่นมาก และคนส่วนใหญ่ไม่เคยตัดเชือกเส้นนี้ออกจากหัว เจ้าของเงินเขาไม่ใช้ความคิดแบบชั่วคราว เขาไม่คิดเอาแค่พรุ่งนี้อิ่ม เขาคิดเผื่อ10 ปีข้างหน้า เผื่อคนในครอบครัว เผื่อลูกหลาน เผื่อวันที่เขาไม่มีแรงทำอะไรอีกและเขาทำทุกวัน เหมือนรู้ว่าเวลาเหลือน้อยมาก คุณอาจคิดว่าเขามีทุน เขาทำได้ แต่คนที่เริ่มจากศูนย์คิดแบบเดียวกันไหม ไม่เลย คนที่เริ่มจากศูนย์จริง ๆ ไม่ได้เริ่มจากเงิน แต่เขาเริ่มจากการไม่ยอมคิดเล็ก ๆ อีกต่อไป ลองถามตัวเองวันนี้ ทุกครั้งที่คุณตื่นขึ้นมา คุณกำลังวิ่งหาเงิน หรือกำลังสร้างชีวิตที่เงินจะวิ่งเข้ามาหาคุณเอง ถ้ายังไม่รู้คำตอบงั้นก็เริ่มจากการเปลี่ยนคำถามก่อนเลย เพราะคำถามที่คุณกล้าถามตัวเอง คือจุดเริ่มต้นของคำตอบที่เปลี่ยนชีวิตคุณได้ คนที่รวยเร็วที่สุดในยุคนี้ไม่ใช่คนที่ทำงานเก่งที่สุด แต่คือคนที่คิดอย่างเจ้าของทั้งที่ยังไม่มีอะไรเลย คุณไม่ต้องรอให้มีเงินก่อน คุณไม่ต้องรอมีเวลาก่อน คุณไม่ต้องรอให้พร้อม แค่เริ่มคิดให้ถูกก่อนจะรีบทำให้มาก จงจำไว้ว่า เจ้าของเกมไม่เคยเล่นเกมแบบคนทั่วไป เขาวางกติกาเอง และนั่นคือเหตุผลที่เขาชนะทั้งที่ไม่ได้ออกแรงมากกว่าคุณเลย ปลายทางอาจยังอยู่ไกล แต่ทิศทางที่ถูกต้องเริ่มจากความคิดที่เปลี่ยนวันนี้ ถ้าคุณอยากใช้ชีวิตในแบบที่คนส่วนใหญ่ไม่มีวันเข้าใจ คุณต้องกล้าคิดในแบบที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยคิดมาก่อน วิธีที่ 2 คนสำเร็จเขาเปลี่ยนจากหาโอกาสมาสร้างโอกาส หลายคนเสียเวลาทั้งชีวิตรอให้ใครสักคนเปิดประตูให้เดินเข้าไป แต่คนที่สำเร็จเร็ว เขาไม่รอใครเปิดประตูเลยเขาสร้างประตูใหม่ขึ้นมาเอง เพราะเขารู้ว่าถ้าทั้งชีวิตมัวแต่หาโอกาส เขาจะไม่มีวันควบคุมชีวิตตัวเองได้จริง ๆ เขาไม่สนว่าใครจะยื่นอะไรให้ เขาไม่รอว่าเมื่อไหร่โอกาสจะมาเคาะประตู เขาลุกขึ้นมาสร้างแม้ตอนที่ไม่มีใครเห็นด้วยเลยสักคน เพราะเขารู้ว่าถ้าทุกวันต้องรอแปลว่าทุกวันนั้นไม่ได้เป็นของเขาจริง ๆ คุณรู้ไหมว่าคำพูดที่ดูซอฟต์ที่สุดแต่ฆ่าความฝันคนมากที่สุดคืออะไร คือคำว่า เดี๋ยวถ้ามีโอกาสค่อยทำนะ ประโยคนี้เงียบ แต่มันรุนแรงเพราะมันกล่อมให้คุณวางมือจากชีวิตตัวเองไปฝากไว้กับจังหวะ ไปฝากไว้กับคนอื่น ไปฝากไว้กับอนาคตที่คุณไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าจะมาหรือเปล่า คนที่เปลี่ยนชีวิตไว เขาไม่รอเลย เขาเรียนรู้เอง เขาลงมือเอง เขาสร้างจังหวะเอง แม้มันจะไม่สมบูรณ์เพราะเขารู้ว่าโอกาสที่ดีที่สุดในโลก คือวันที่คุณเริ่มทั้งที่ยังไม่พร้อม เขากล้ายื่นมือเข้าไปในที่ที่ไม่มีใครอยากเข้า เขากล้าทำงานฟรี เขากล้าลองผิด เขากล้าถูกปฏิเสธ เขากล้าเป็นโนเนมในที่ที่ไม่มีใครเห็นค่า เพราะเขาไม่สนหรอกว่าคนอื่นจะมองว่าเขาเล็กแค่ไหน เขาสนแค่ว่าเขากำลังใหญ่ขึ้นทุกวันในมุมที่เขาเลือกจะโต คนส่วนใหญ่รอโอกาสเพราะเขากลัวเริ่มผิด แต่คนที่สำเร็จเร็ว เขายอมผิดตั้งแต่ตอนนี้ เพราะเขารู้ว่ายิ่งเริ่มเร็วเท่ากับยิ่งพัฒนาเร็ว และความล้มเหลวก็แค่ค่าเทอมของคนที่จะสำเร็จจริง เขาไม่ได้หาความมั่นคง เขาสร้างมันเองจากความกล้าเล็กๆ ที่เขาทำซ้ำทุกวันแม้ไม่มีใครเห็น แม้ไม่มีใครสนใจ เพราะเขาไม่ได้ต้องการคำชม เขาต้องการอิสระ อิสระที่แท้จริงไม่ได้มาจากเงิน แต่มาจากโอกาสที่คุณสร้างเองได้ จงจำไว้ว่าไม่มีใครจำคนที่รอโอกาสได้ แต่โลกจะจดจำคนที่สร้างโอกาสให้กับคนอื่นได้ และคุณจะไม่มีวันเป็นแบบนั้นได้ ถ้ายังไม่กล้าสร้างสิ่งเหล่านั้นให้ตนเองก่อน อย่าเป็นคนที่ใช้ชีวิตเพื่อให้ใครเลือก แต่จงเป็นคนที่ใช้ชีวิตเพื่อเลือกทางของตัวเองก่อนใคร คุณไม่ต้องรอให้โลกยอมรับก่อนจะเริ่มลงมือ เพราะบางครั้งโอกาสจะไม่มีวันเกิดขึ้นจนกว่าคุณจะทำให้มันเกิดขึ้น แล้ววันนั้นคุณจะไม่ใช่คนธรรมดาที่รอโชคชะตาอีกต่อไป คุณจะเป็นคนที่คนอื่นรอให้คุณยื่นโอกาสให้แทน คนที่เปลี่ยนชีวิตเร็วที่สุด ไม่ใช่คนที่หาโอกาสเก่งที่สุด แต่คือคนที่กล้าสร้างบางอย่างขึ้นมาเองทั้งที่ยังไม่มีอะไรเลย วิธีที่ 3 คนสำเร็จเขาลงทุนในตัวเองทุกวันแม้จะไม่มีเงิน เขาไม่มีต้นทุน ไม่มีสายป่าน ไม่มีเส้นสาย ไม่มีใครดัน แต่สิ่งเดียวที่เขามีคือตัวเอง เขารู้ว่าโลกนี้มีอย่างน้อยหนึ่งอย่างที่เขาควบคุมได้คือการพัฒนาตัวเองในทุกวันแม้จะไม่มีเงินสักบาท คนส่วนใหญ่มองว่าการลงทุนคือต้องมีทุน แต่นั่นคือความเข้าใจผิดที่ทำให้คนธรรมดาหลายคนไม่เริ่มอะไรเลย พวกเขารอให้มีก่อนจะเริ่มเรียน พวกเขารอให้พร้อมก่อนจะลงมือ พวกเขารอให้ถึงจุดที่ดูเหมือนจะสำเร็จได้ก่อนจะคิดเปลี่ยนแปลง แต่คนที่สำเร็จเร็วเขาไม่รออะไรทั้งนั้น เขาเรียนรู้ตอนที่ยังไม่มีอะไรและนั่นแหละคือเหตุผลที่เขามีทุกอย่างในตอนนี้ เขาใช้หูฟังเก่าๆฟังคลิปเสียงเปลี่ยนชีวิตทุกวัน เขาอ่านบทความฟรีในมือถือแทนการเล่นโซเชียล เขาเปิด YouTube ไม่ใช่เพื่อเสพ แต่เพื่อเสริม เขานั่งจดโน้ตเงียบๆทั้งที่ไม่มีใครให้กำลังใจ เขาพูดกับตัวเองซ้ำๆว่าถึงจะไม่มีเงินลงทุน แต่ไม่มีใครห้ามคุณลงทุนกับตัวเอง คนรอบข้างอาจหัวเราะ อาจมองว่าเพ้อ อาจถามว่าเรียนไปทำไมทั้งที่ชีวิตยังไม่มีอะไรเปลี่ยน แต่เขารู้ดีว่าการเปลี่ยนที่เห็นไม่ใช่ภายนอก แต่มันเริ่มจากข้างใน ทุกวันที่เขาเลือกใช้เวลา 10 นาทีอ่านบทความแทนการไถฟรี ทุกนาทีที่เขาฟังพอดแคสต์แทนที่จะฟังเสียงพูดลบๆจากคนรอบตัว ทุกวินาทีที่เขานั่งกับความคิดตัวเองแล้วตั้งคำถามว่าวันนี้ฉันดีขึ้นตรงไหน ทั้งหมดนั้นคือการลงทุน การลงทุนที่ไม่มีดอกเบี้ยทันทีแต่จะสะสมพลังทีละนิด จนกลายเป็นพลังระเบิดชีวิต วันหนึ่งที่เขาไม่ต้องขออนุญาตใครเปลี่ยนตัวเองอีกต่อไป คนที่รวยจริงรู้ว่าทรัพย์สินที่สำคัญที่สุดของมนุษย์คือทัศนคติและความสามารถที่ไม่มีใครเอาไปได้ และสิ่งนี้สร้างขึ้นได้แม้คุณไม่มีเงิน แต่คุณต้องมีวินัย ต้องมีศรัทธา และต้องมีความกล้าพอที่จะมองเห็นตัวเองในแบบที่ยังไม่มีใครมองเห็น เขาไม่กลัวว่าไม่มีทุน แต่เขากลัวว่าถ้าไม่เริ่มจากตัวเอง เขาอาจต้องอยู่ที่เดิมไปตลอดชีวิต และนั่นแหละคือแรงขับที่เขามี แรงขับที่ไม่ต้องใช้เงินซื้อ แรงขับที่มาจากความรู้สึกว่าฉันต้องเปลี่ยน ไม่ใช่เพราะโลกบังคับ แต่เพราะฉันไม่อยากหลอกตัวเองอีกต่อไปแล้ว คุณรู้ไหมว่ามีคนมากมายที่มีทุน มีโอกาส มีทรัพยากร แต่เขาไม่เคยใช้มันพัฒนาอะไรในตัวเองเลย และสุดท้ายเขาก็อยู่ที่เดิม ในขณะที่อีกคนไม่มีอะไรเลย แต่เขายอมใช้ทุกนาทีสร้างตัวตนใหม่ขึ้นมาจากศูนย์ คนที่ไม่มีอะไรเลยจะกลายเป็นคนที่มีทุกอย่างได้ ถ้าเขารู้จักขัดเกลาสิ่งที่โลกไม่เคยมองเห็นว่าเป็นทรัพย์ โลกอาจมองไม่เห็นตอนที่คุณนั่งอ่านคนเดียว ตอนที่คุณฟังพอดแคสต์เงียบๆ ตอนที่คุณฝึกพูดหน้ากระจก ตอนที่คุณเขียนเป้าหมายไว้เต็มสมุด โลกอาจมองว่าไม่มีประโยชน์ แต่วันหนึ่งโลกจะหันกลับมาถามคุณว่า คุณทำได้ยังไง และคุณจะตอบเขาด้วยสายตาไม่ใช่คำพูด เพราะคุณรู้ดีว่า
คุณลงทุนกับตัวเองมาตลอด แม้ตอนที่ไม่มีใครเห็น แม้ตอนที่ไม่มีเงินสักบาท คนที่เริ่มจากศูนย์ไม่ได้ช้า ถ้าเขากล้าสร้างกำไรในตัวเองตั้งแต่วันแรกที่ยังไม่มีอะไรเลย วิธีที่ 4 คนสำเร็จเขากล้าตัดขาดบางสิ่ง ก่อนเพิ่มอะไรเข้าไป คนส่วนใหญ่พยายามเพิ่มอะไรเข้าไปเพื่อจะดีขึ้น เพื่อจะสำเร็จ เพื่อจะให้รู้สึกว่าชีวิตมันมีความหมาย แต่เขาไม่เป็นแบบนั้น เขาไม่รีบเพิ่ม เขาเริ่มจากการตัดขาด เพราะเขารู้ว่าต่อให้เขาเพิ่มอะไรก็แล้วแต่ ถ้ายังแบกสิ่งผิดเอาไว้ คุณจะไม่มีวันก้าวหน้าได้จริง เขาไม่รอให้พร้อม ไม่รอให้มี ไม่รอให้ชนะก่อน เขาเริ่มจากลบก่อนจะบวก เขาตัดคนที่ทำให้เขารู้สึกด้อย ตัดเสียงที่ลดคุณค่าในหัวใจ ตัดความสัมพันธ์ที่กัดกินพลังเงียบๆ ตัดนิสัยเดิมๆที่บอกว่าเอาแค่นี้ก็พอแล้ว เพราะเขาเข้าใจว่าคุณไม่มีวันเติมสิ่งใหม่ลงไปในภาชนะที่เต็มอยู่แล้วได้ และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่คนธรรมดา กลายเป็นคนที่ชัดเจน แข็งแกร่ง และก้าวไวกว่าคนทั่วไป ถ้าชีวิตมันยังหนัก บางทีมันไม่ได้ต้องแบกให้เก่งขึ้น แต่มันอาจถึงเวลาที่คุณต้องวางบางอย่างลง เขาเลิกทำเพราะเกรงใจ เลิกฟังเพราะกลัวเขาไม่รัก เลิกอยู่เพราะกลัวไม่มีใครใหม่ เขาไม่ได้ตัดเพราะเกลียด แต่เขาตัดเพราะเขารักตัวเองมากพอ และรู้ว่าถ้ายังอยู่ มันไม่ได้ช่วยให้ชีวิตเขาดีขึ้นและไปไกลขึ้นเลย เขาไม่โทษใคร เขาไม่โวยวาย เขาแค่เดินออกมาเงียบๆ แล้วเริ่มสร้างตัวตนใหม่โดยไม่ต้องขออนุญาตใคร คุณอาจคิดว่ามันโหด คุณอาจรู้สึกผิดที่ต้องตัดบางอย่างทิ้ง แต่ลองคิดดูดีๆว่าอะไรที่อยู่กับคุณมานาน แต่ไม่เคยช่วยให้คุณไปไกลขึ้นสักก้าว คนสำเร็จไวไม่ใช่เพราะเขาทำได้เยอะ แต่เพราะเขาไม่แบกเยอะต่างหาก ชีวิตไม่ได้ดีขึ้นจากการสะสม แต่มันจะดีขึ้นจากการได้กล้าปล่อยในสิ่งที่ไม่ใช่ เขาไม่ได้แค่ตัดคน เขาตัดความคิดแบบเดิมๆ เขาตัดนิสัยที่ทำลายตัวเอง เขาตัดความเชื่อผิดๆที่โลกยัดใส่หัวเขามาทั้งชีวิต และเมื่อเขาตัดสิ่งเหล่านั้นออกไป เขาได้พื้นที่ใหม่ในหัวใจเพื่อให้ตัวตนที่แท้จริงได้เติบโต ไม่ใช่ตัวตนที่โลกคาดหวัง ไม่ใช่ตัวตนที่คนอื่นหล่อหลอม แต่คือตัวเขาในแบบที่เขาเลือกเป็นเอง ชีวิตคุณจะเบา ไม่ใช่เพราะคุณแข็งแรงขึ้น แต่เพราะคุณเลิกแบกอะไรที่ไม่ควรแบก แล้วเขาไม่ใช่คนเก่ง แต่เขาเป็นคนไม่ดื้อ ดื้อที่จะยึด ดื้อที่จะฝืน ดื้อที่จะอยู่ในสิ่งที่รู้ว่ามันไม่ใช่ และเพราะแบบนั้นเขาเลยโตไวกว่า ไปได้ไกลกว่า และเป็นอิสระกว่า บางทีสิ่งที่คุณต้องทำไม่ใช่การหาเป้าหมายใหม่ ไม่ใช่การเรียนอะไรเพิ่ม แต่คือการกล้ายอมรับว่าสิ่งที่คุณกำลังทนอยู่ตอนนี้ คือสิ่งที่คุณควรเดินออกมาได้ตั้งนานแล้ว คุณไม่ต้องตัดทุกอย่างวันนี้ แต่คุณควรถามตัวเองตรงๆสักครั้งว่า ถ้าคุณยังไม่กล้าปล่อย คุณจะเอาพื้นที่ตรงไหนไว้รับสิ่งที่ดีขึ้นในชีวิต คนสำเร็จไวไม่ใช่เพราะเขาทำได้ทุกอย่าง แต่เพราะเขากล้าไม่ทำสิ่งที่ถ่วงชีวิตเขาไว้อย่างเด็ดขาด นี่แหละคือการลงทุนที่ไม่มีใครพูดถึง ไม่ใช่แค่การเรียนรู้ แต่คือการตัดบางอย่างออกไปจากชีวิต เพื่อให้พื้นที่ของการเติบโตมันเกิดขึ้นจริง วิธีที่ 5 คนสำเร็จเขาพูดกับตัวเองแบบคนสำเร็จทุกวัน บางคนตื่นเช้ามา สิ่งแรกที่พูดกับตัวเอง ไม่ไหวอีกแล้ว เหนื่อยว่ะ ชีวิตแม่งเป็นแบบนี้แหละ แต่เขาไม่ใช่แบบนั้น เขาตื่นขึ้นมาพร้อมประโยคเดียวที่ไม่ยิ่งใหญ่ แต่มีพลังพอจะเปลี่ยนทั้งวันของเขา เขาพูดกับตัวเองว่า วันนี้ฉันจะเก่งขึ้นกว่าเมื่อวาน ไม่ใช่เพื่อให้ใครเห็น ไม่ใช่เพื่อโพสต์ลงโซเชียล แต่ย้ำกับจิตใต้สำนึกว่า นี่ไม่ใช่วันธรรมดา นี่คือวันใหม่ที่เขาจะไม่ใช้ชีวิตเหมือนคนเดิมอีก คุณอาจไม่เคยคิดว่าคำที่คุณพูดกับตัวเองในหัวกำลังสร้างอนาคตของคุณอยู่จริง ๆ ทุกคำที่คุณพูด แม้จะแค่พูดเล่น แม้จะพูดในใจ มันกำลังบอกสมองว่า นี่แหละตัวตนของเรา และสมองคุณมันเชื่อ แม้คุณจะไม่ได้ตั้งใจพูดก็ตาม เขาเริ่มจากสิ่งเล็ก ๆ ที่ไม่มีใครสังเกต เปลี่ยนจากฉันทำไม่ได้ เป็นฉันยังทำไม่เป็น แต่ว่าฉันจะเรียนรู้ ฉันไม่กล้าพอ เป็นฉันกำลังฝึกความกล้าอยู่ทุกวัน เขาไม่ได้โกหกตัวเอง เขาไม่ได้มโน เขาไม่ได้พูดให้ดูเท่ แต่เขาเลือกคำพูดแบบที่คนสำเร็จใช้กับตัวเองจริง ๆ เพราะเขารู้ว่าสิ่งที่คุณพูดซ้ำจะกลายเป็นสิ่งที่คุณเชื่อ และสิ่งที่คุณเชื่อ จะกลายเป็นสิ่งที่คุณเป็น เขาไม่ได้พูดแค่ตอนที่รู้สึกดี เขายิ่งพูดในวันที่ไม่อยากลุกจากเตียง ในวันที่ยอดขายตก ในวันที่โดนปฏิเสธ ในวันที่ไม่มีใครเข้าใจ ในวันที่เงียบจนได้ยินแต่เสียงในหัวใจตัวเอง และเขาเลือกที่จะเปลี่ยนเสียงในหัวใจนั้นให้เป็นพลัง ไม่ใช่พิษ คนส่วนใหญ่แพ้ไม่ใช่เพราะไม่มีโอกาส แต่เพราะพูดกับตัวเองแบบคนแพ้ซ้ำๆ จนเชื่อว่าตัวเองแพ้จริง ๆ ในขณะที่เขาแม้จะแพ้ซ้ำๆหรือล้มเหลวอย่างหนัก แต่เขาไม่เคยพูดกับตัวเองว่าฉันล้มเหลว แต่เขาจะพูดว่าฉันเรียนรู้แล้ว เดี๋ยวฉันจะลุกใหม่ นี่ไม่ใช่บทสรุป นี่แค่บททดสอบ คนที่รอยที่สุด คนที่แข็งแรงที่สุด ไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด แต่คือคนที่ควบคุมการสนทนาในหัวใจตัวเองได้ดีที่สุด เขาไม่ได้รอให้โลกยกย่อง เขาไม่ได้รอให้ใครมาให้กำลังใจ เขาให้กำลังใจตัวเองก่อน เขาสร้างคำพูดที่หล่อหลอมตัวตนใหม่ แม้โลกภายนอกยังไม่ยอมรับ เขาย้ำกับตัวเองว่า ฉันมีค่าแม้ไม่มีใครเห็น ฉันมีพลังแม้วันนี้ยังไม่มีผลลัพธ์ ฉันยังไม่เก่ง แต่นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของคนเก่งทุกคน คุณอาจมองว่ามันดูเล็ก มันดูไม่มีอะไร แต่รู้ไหมว่าคำที่คุณพูดกับตัวเองในหัว คืออาวุธที่มีพลังมากที่สุดในชีวิต มันฆ่าคุณได้ หรือมันจะพาคุณไปไกลกว่าที่คุณเคยฝัน อย่าพูดกับตัวเองเหมือนคนที่หมดศรัทธา อย่าทำลายตัวเองด้วยคำว่าฉันไม่ดีพอ อย่าปล่อยให้คำพูดของเมื่อวานมาควบคุมชีวิตของคุณในวันนี้ คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกคำพูดใหม่ เลือกมุมมองใหม่ และมันไม่ต้องยิ่งใหญ่ ไม่ต้องแกล้งมองโลกในแง่ดี แค่จริงใจพอที่จะไม่หลอกตัวเองอีกต่อไปว่า นี่แหละตัวฉัน ทั้งที่ข้างในคุณมันอยากเติบโตมากกว่านี้ เขาไม่เคยหยุดพูดกับตัวเอง และนั่นแหละคือบทสนทนาที่เปลี่ยนเส้นทางชีวิตเขาไปตลอดกาล ถ้าคุณอยากเป็นคนสำเร็จ อย่าแค่พูดกับโลกให้ดูดี แต่ให้พูดกับตัวเองให้เชื่อว่าคุณคู่ควรกับความสำเร็จนั้นจริงๆ และสุดท้ายนี้ ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้แล้ว ให้คุณจงจำไว้ว่า ความสำเร็จไม่เคยหายไปไหน มันแค่หลบอยู่หลังพฤติกรรมที่คุณไม่เคยกล้าเปลี่ยน คุณอาจบอกตัวเองว่า ชีวิตยังไม่พร้อม รอเวลาที่ดีกว่านี้ก่อน ไว้ค่อยเริ่มพรุ่งนี้ก็ได้ แต่ฟังให้ดี ไม่มีพรุ่งนี้ไหนที่กล้าพาคุณไปไกลได้ ถ้าคุณไม่เริ่มจากวันนี้ คนที่สำเร็จไวไม่ได้มีชีวิตที่ดีกว่า แต่เขากล้าซื่อสัตย์กับตัวเองมากกว่า กล้ายอมรับว่ามีบางอย่างที่ต้องตัด บางอย่างที่ต้องเปลี่ยน บางอย่างที่ต้องยอมเสีย เพื่อให้ได้บางอย่างที่ใหญ่กว่ากลับมา เขาไม่ใช่คนพิเศษ เขาไม่ใช่คนโชคดี เขาแค่ไม่ยอมให้วันธรรมดาผ่านไปแบบไร้ทิศทาง เขาใช้ทุกวันเหมือนมันคือโอกาสสุดท้าย เพราะเขารู้ว่าไม่มีใครรอให้เราพร้อม ไม่มีใครมาช่วยพาเราไป ถ้าเราไม่พาตัวเองออกเดิน ชีวิตมันไม่เคยขาดโอกาส มันขาดแค่ความกล้าที่จะคว้าไว้เท่านั้นแหละ แล้วตอนนี้คุณกำลังฟังคลิปนี้อยู่ คุณรับรู้ทุกอย่างแล้ว คุณไม่มีข้ออ้างเรื่องไม่รู้ ไม่มีข้ออ้างว่าไม่มีแรง ไม่มีข้ออ้างว่าไม่มีหนทาง เพราะทั้งหมดที่คุณต้องมีเริ่มต้นจากวิธีคิด และนั่นคือสิ่งที่คุณควบคุมได้ทันทีตั้งแต่วินาทีนี้ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณคือคนธรรมดาคนธรรมดาคนหนึ่งที่อยากเปลี่ยนชีวิต อยากพาตัวเองออกจากจุดเดิมๆ อยากเติบโตจนวันหนึ่งคุณไม่ต้องขออนุญาตใคร ไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครดูอีกต่อไป ฟังให้จบแล้วอย่าปล่อยคำพูดเหล่านี้ให้ผ่านหูไปเฉยๆ ให้คุณพิมพ์ในคอมเมนต์ว่า วันนี้ฉันเริ่มเปลี่ยนตัวเอง ให้มันเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางใหม่ ไม่ใช่แค่การดูคลิปอีกคลิป แต่เป็นวันที่คุณตัดสินใจทำบางอย่างให้มันแตกต่างออกไป กดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนที่คุณรัก หรือเพื่อนที่รู้ว่าเขาอาจไม่ได้ขาดโอกาส แต่อาจจะแค่ไม่กล้าเชื่อในตัวเองมากพอ บางครั้งแค่คำพูดไม่กี่ประโยคจากคนแปลกหน้า ก็อาจกลายเป็นพลังที่ช่วยผลักให้ใครบางคนลุกขึ้นสร้างชีวิตใหม่ของเขาเอง ความสำเร็จเริ่มขึ้นไม่ใช่เมื่อคุณชนะ แต่มันเริ่มขึ้นในวันที่คุณกล้ายอมรับว่าตัวเองยังไม่ใช่ แล้วลงมือเปลี่ยนตรงนั้นทันที สุดท้ายนี้ ขอผู้ฟังจงโชคดีสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ